ก็อย่าเพิ่งเชื่อถือตามที่สื่อเสนอง่ายและสองจะต้องรู้จักแยกสรรรู้จักจัดสรรให้ดีเลยนะครับ เอาละพูดถึงปัญหาสังคมในมุมมองของพวกเราซึ่งก็ เป็นมุมมองส่วนหนึ่ง ที่มีอยู่ในสังคมนี้จริงอันหลากหลายนะครับก็จะมาถึงระดับโรงเรียนอนุบาลเพราะว่าท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลนะครับ หนังสือพิมพ์ข่าวสดเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับท่านได้เคารพครับถ้าสมมติมองดูภาพที่ปรากฏอยู่นี้นะฮะ ช่วยโค้ดใกล้ๆนิดหนึ่ง ปรากฏว่าอย่างนี้ครับปรากฏว่าเป็นโรงเรียนอนุบาล เป็นโรงเรียนอนุบาลเนี่ยพาเด็กไปนะฮะไปทัศนศึกษาอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าข่าวสดเสนอข่าวนี้ดี เขาเขียนไว้อย่างนี้ครับอันตรายภาพใน Facebook ของโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง ในจังหวัดเชียงใหม่นำเด็กไปทัศนศึกษาฟาร์มจระเข้ แล้วให้ลงไปถ่ายรูปกับจระเข้ใกล้ชิดจนถูกวิจารณ์หนักในโลกออนไลน์ล่าสุดทางโรงเรียนต้องยอมรับผิดและกล่าวขอโทษแล้ว อันนี้คือเรื่องราวที่เรานำมาเสนอเห็นว่ามีโรงเรียนหนึ่งไปทัศนศึกษาซึ่งทัศนศึกษานี้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอน แต่บังเอิญไม่ทราบว่าผู้บริหารโรงเรียนและครูคิดยังไงก็พาเด็กไปแล้วก็ไปให้นั่งอยู่ใกล้ๆจระเข้นะครับอันนี้ก็ขอถามอาจารย์คืนดินว่าท่านเนี่ยในฐานะผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลเนี่ย เคยพาเด็กไปทัศนศึกษาไหมครับ
เคยครับเคย
แล้วมีแนวคิดยังไงทัศนศึกษา
เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องนี้นะเมื่อกี้นี้ที่อาจารย์แนงเกอร์พูดถึงสื่อ จริงๆแล้วสื่อเนี่ยมันมีคำว่าสื่อสาร สารนี่ก็คือสาระ
โอ้อันนี้ชัดดี
ใช่ไหม
ครับ
สื่อ มันก็ต้องต่อด้วยสาระ ถ้าสื่อแล้วไม่มีสาระไม่ใช่สื่อ
สื่อนี่ต้องมีสาระ
สื่อสาระสื่อสาร
ถ้าสื่อไม่มีสาระ
สื่อสารก็คือสื่อสาระ ใช่ไหมเพราะนั้นทุกวันนี้มันไม่มีสาระมันก็ไม่ใช่สื่อ
แต่ถ้า ถือว่าไม่ใช่สื่อนะโอเคเอามาเรื่อง
ไม่ใช่สื่อ เอามาเรื่อ
เด็กไอ้เข้ <laughs>
ง พาเด็ก ไปดูจระเข้เด็กเด็กเขาก็จะชอบ
อืม
คือเราจะไปเอาความชอบของเด็กเป็นบรรทัดฐานไม่ได้
อืม
นะเหมือนเด็กเขาก็ถามว่าจะเรียนจะเล่นเขาก็เล่น
อืม
เขาเล่นสนุก
ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพาเขาไปดูจระเข้แบบจริงๆเลยตัวมันเป็นเลย เมื่อ2 วันเห็นดูคลิป มันคาบคนเลยนะ
เลอ
คนกำลังไปยืนกำลังมีความสุขมันโดดคาบปั๊บเลย
ไอ้เข้เนี่ยนะ
แค่กินเลย
อืม
กำลังสนุกอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน เราไปไว้ใจไม่ได้หรอกสัตว์นะถึงแม้มันจะเชื่องก็ตาม
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ย มันขึ้นอยู่ว่าผู้บริหารหรือ ครูเนี่ยเขาคิดยังไงที่จะพาเด็กไปในลักษณะอย่างนั้น ซึ่งมันถ้าเกิดมันเป็นอะไรไปแล้วมันเอาใหม่ไม่ได้นะ
อืม อันนี้หมายความว่าเราไม่ได้ปฏิเสธเรื่องทัศนศึกษานะ
ไม่ปฏิเสธ
พาเด็กไปศึกษาดูชมมันที่นี่ได้แต่ เราจะต้องนึกถึงความปลอดภัย
ใช่
นึกถึงอันตราย
ใช่
ที่โรงเรียนเวลาพาเด็กไปเนี่ยทานโทษโรงเรียน โรงเรียนชื่อโรงเรียนเจริญสอน
ครับผมเจริญสอนวิทยา
ถูกไหม เจริญสอนวิทยาแล้วก็ พาเด็กไปทัศนะเหมือนกัน
ครับผม
เออ
มันเป็นนโยบาย
ลองยกตัวอย่าง
ของกระทรวงศึกษาอยู่เพราะว่าใน1 ปีการศึกษาเนี่ย เขาจะให้พาเด็กไปทัศนศึกษา
อืม
จริงๆทัศนศึกษานี่มันถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือทัศนะทัศนาก็คือไปดู
อ่า
แล้วก็ไปศึกษาก็ศึกษานั่นแหละ
ครับ
ไม่ได้อื่น ก็คือพาไปดูอะไรที่มันให้เกิดปัญญาเกิดความรู้เกิด ประสบการณ์ตรงก็ของจริงที่มันไม่มีอยู่ในแถวแถวโรงเรียนแถวบ้านก็พาเด็กไปดูเด็กเขาก็จะได้หนึ่งเขาก็มีความสุขเด็กเขาก็จะได้ประสบการณ์อะไรประมาณนั้น
ครับ
แต่ไม่ใช่ไปดูจระเข้อย่างนั้นแล้วก็ไปถ่ายรูป
ให้ไปถ่ายรูปคู่จระเข้ด้วย
แต่มีไปถ่ายรูปกับจระเข้แต่เป็นจระเข้ที่คน
ปูนปั้น <chuckles>
ปูนปั้นไว้
อ๋ออันนี้จริงๆเลยนะ
อย่างนั้น อันนี้จระเข้จริง
นี่จระเข้จริงๆเลยนะไปนั่งถ่ายรูปเลยเนี่ย อาจารย์วัฒนานี่ในฐานะที่ นอกจากเป็นครูรับราชการด้วยเป็นผู้บริหารอยู่ที่โรงเรียนเจริญสอนด้วยแล้วก็ รู้สึกว่า ไปสอนใช่ไหมฮะ
ค่ะสอนพิเศษ
ไปสอน พิเศษ
ค่ะ
อาจารย์ได้เวลาสอนเนี่ยอาจารย์ได้แทรกแนวความคิดหรืออะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องทัศนศึกษาว่าในการควบคุมเด็กเนี่ยการดูแลไม่ให้เกิดอันตรายหรือว่าอะไรอะสภาพความปลอดภัยของเด็กเนี่ยสูงสุดอาจารย์ได้เคยเสนอหรือว่ามีอะไรที่มันมี ได้ผลมั้งครับ
ค่ะ ก็สอน พิเศษของนักศึกษา ปริญญาตรีนะที่จะกำลังจะไปเป็นครู
ครับ
ปฐมวัยในอนาคตนะคะเราก็จะบอกกับนักศึกษาไม่ใช่ว่าเราเองจะไปในเรื่องของวิชาการให้กับเด็ก
อืม
จริงๆแล้วในวิชาการเนี่ยมันต้อง มีวิชาชีวิต
ครับ
นะวิชาชีวิตซึ่งต้องให้ลูกหลานเราเนี่ยเรียนรู้สนุก ในขณะที่เรียนรู้สนุก ก็ต้องปลอดภัย
อืม
ในการที่ครูจะพาเด็กๆเนี่ยจะจัดกิจกรรมในห้องเรียนหรือพาไปทัศนศึกษาจริงๆเขาเรียกว่าเรียนรู้นอกห้องเรียนการเรียนรู้นอกห้องเรียนเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องเดินทางไปไกลไปถึงสวนสัตว์ ก็ไปเรียนรู้สิ่งที่มันเป็นจริงในชุมชนนะ
ครับ
เด็กๆได้เห็นประสบการณ์จริงๆแต่ถ้าเกิดเราเองเนี่ยไม่ได้บอกให้ลูกรู้ว่าสิ่งที่เราไปเรียนรู้เนี่ยมันอาจจะได้ความรู้มานะแต่ถ้าเกิดเราละเลยเรื่องของความปลอดภัยไม่ทราบว่าหนูน้อยที่ไปนั่งบนหลังจระเข้อาจจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นจระเข้ที่อย่างอาจจะคือดินซื้อเป็นปูนปั้นมาแล้วเพราะที่
<laughs> อ๋อเด็กไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลย
ก็อาจจะนึกเอ๊ะมันเหมือนเดี๋ยวนี้เขาทำได้เหมือนนะคะที่โรงเรียนของอาจารย์คือดินเนี่ยก็จะมี
เออ เออ
รูปสัตว์ปั้นต่างๆมีเสือมีสิงโตมีสัตว์ดุร้ายที่เวลาเราเข้าไปในสวนสัตว์เขาจะเขียนว่าเจ้าหน้าที่จะเขียนเพื่อความปลอดภัยว่ากรุณาอย่าแหย่หรือว่าอย่านำพาเด็กๆหรือว่าตัวเราเนี่ยเข้าไปใกล้กรงสัตว์นะสัตว์เดรัจฉานพวกนี้บางทีก็ด้วยสัญชาตญาณหิวหรือเปล่าหงุดหงิดหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะทำอันตรายกับเด็ก
อืม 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 คือสรุปว่าไว้ใจไม่ได้
ไม่ได้
สัตว์เดรัจฉานไว้ใจไม่ได้อา
ค่ะเพราะฉะนั้นสอนเด็กอนุบาลเนี่ยมันเป็น การดูแลเด็กในวัยเริ่มต้น 3-6 ปีเนี่ย
อืม
การป้องกันตัวเองของเด็กก็ยังมีน้อยเดินไปเนี่ยก็ยังจะสะดุดขาตัวเอง
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นการจะพาลูกหลานเข้าไปเนี่ยก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ครับ
ในความสนุกสนานในเด็กๆก็เป็นธรรมดาที่อยากจะได้ภาพจริงๆนะคะมันรู้สึกว่าตื่นเต้นนะได้ไปใกล้ชิดเจ้าจระเข้แต่เราต้องยอมรับว่าถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย
อา อืม เออใช่
อย่างที่อาจารย์คดินพูดค่ะมันไม่มีเทคสองไม่มีเอาใหม่
ใช่ อืมอื
นะเราก็จะเสียใจนะ
มๆๆ อืม
ไม่เฉพาะแต่ตัวที่พ่อแม่ขอโทษค่ะท่านผู้ปกครองคุณครูที่พาไปรวมทั้งท่านผู้บริหารศึกษาซึ่งโดยเจตนาแล้วนะท่านก็คงไม่อยากจะให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีแต่ต้องบอกไว้ถือว่าสื่อเป็นกระจกเงานะคะ
ครับ อืม
ที่จะได้สะท้อนว่าในครั้งต่อไป การพาเด็กไปทัศนศึกษาเนี่ยไม่เฉพาะแต่เรื่องของจระเข้อย่างเดียวนะคะหลายๆเรื่องก็คงต้องคิดให้มากนะคะเพราะเด็กๆเนี่ยการระมัดระวังตัวเองน้อยค่ะ
ครับอันนี้คือเห็นด้วยนะฮะแล้วก็ชัดเจนที่ท่านดร.วาสนาบอกว่า นำเด็กไปทัศนศึกษาและการเรียนการสอนของเด็กเล็กเนี่ยนะ วิชาการวิชาชีวิตและความปลอดภัย คือเด็กเล็ก3-6 ปีเด็กอนุบาลเนี่ยคือ แค่ดูแลตัวเองเนี่ยก็ยังยากอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเอาไปสุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ยก็เราจะสรุปว่า ในการศึกษาในระดับอนุบาลทั้งผู้ปกครองทั้งครูและนักการศึกษาทั้งหลายจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กการที่ช่วยเหลือตัวเองไว้ก่อนอาจารย์คณินครับด้วยความเคารพ ผม เคยไปผ่านโรงเรียนท่านเห็นเขียนติดไว้นะ
ครับผม
จะเป็นคำขวัญหรือปรัชญาโรงเรียนของท่านก็ไม่รู้ว่าเด็กที่เรียนอนุบาลในโรงเรียนท่านเนี่ย ดีก่อนเก่งไม่เร่งอ่านเขียนเนี่ยผมจำนี้ถูกไหมหรือว่ามีคำเต็มคืออะไรอีก
ครับผม ดีก่อนเก่ง
เก่ง
ไม่เร่งอ่านเขียน
ดีก่อนเก่งไม่เร่งอ่านเขียน
เรียนรู้สมวัย
เรียนรู้สมวัย
จิตใจเบิกบาน
เรียนรู้สมวัย จิตใจ
เบิกบาน
ช่วยขยายความหน่อยนะครับตั้งแต่ดีก่อนเก่งไม่เร่งอ่านเขียน เรียนรู้สมวัยจิตใจเบิกบาน
ก็คือเด็กๆเด็กๆก็แค่นี้ไม่ต้องอะไรเยอะมากใช่ไหมดีก่อนคือทุกวันนี้เราไปเน้นเรื่องของวิชาการมาก
สั้นๆนะครับ
เรื่องของ IQ เรื่องของความรู้ มากกว่าเรื่องของคุณธรรมความดี เด็กทุกวันนี้เราจะเห็นว่า ทุกคนที่อยู่ในสังคมทุกวันนี้นะอาจารย์นะ
ครับ
ต้องผ่านการศึกษาทั้งนั้น
ครับ
ไม่มีใครที่ไม่เรียนหนังสือเพราะยุคนี้ต้องเรียนหนังสือเป็นภาค
อืม
เกณฑ์บังคับหรือภาคอะไรก็ตามเนี่ยต้องเรียนหนังสือไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นคนเก่งเยอะ
ครับ
ถ้าเก่งแล้วไม่ดีเนี่ย มันแก้ยากและมันก็ที่เป็นอยู่เนี่ยเพราะเก่งแล้วเลว ใช่ไหมอาจารย์
ก็สรุปแล้วถ้าสมมติว่า เก่งแล้วเลวหรือเก่งไม่ดีนี่มันอันตรายซะยิ่งกว่า
โอ้โห
อันตรายซะยิ่งกว่านั้นนะ
โอ้โหเหมือนกับ มือเขายาวด้วยใช่ไหมเขาเก่งอ่ะ
เออ
แล้วเขาก็ เอาอะไรก็กวาดเข้ามาหาตัวเองหมด
อืม
นี่เขาเก่ง
อืม
ใช่ไหม เหมือนกับผมเคยยกตัวอย่างนี้ว่าอาจารย์ เหมือนกับคนที่ เป็นไปลัก เงินในตู้ ATM
อ๋อ
อย่างอาจารย์ก็อย่างผมนี่ไม่มีปัญญาเลยนะผมไม่รู้เรื่องใช่ไหม
อืม
เพราะนั้นคนนั้นไม่โง่นะเขาฉลาดนะเขาเก่ง
เก่ง
เขาถึงไปเอาเงินในตู้ ATM ออกมาได้ใช่ไหม
อ่า
แต่เขาไม่ดีถ้าเขาดีเขาก็จะไม่ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้มันสอนกันแค่
อ๋อ
ให้เก่ง
อืม
เก่งเรื่อง IQ เรื่องของปัญญาเรื่องของอะไรต่างๆนะแต่ไม่มีเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมมากำกับมันต้องดีก่อน
อืม
ถึงไม่เก่งก็อยู่ในสังคมได้
โอเคนี่ดีก่อนเก่งพอเข้าใจแล้วนะ
ครับผม
ไม่เร่งอ่านเขียนใครๆก็อยากจะให้ลูกหลานอ่านได้เขียนได้แต่โรงเรียนนี้กลับไม่เร่งอ่านเขียนมันยังไง
อยากเก่ง ก็คือผมเคยบอกผู้ปกครองบอกว่า ไงล่ะถ้าเกิดจบอนุบาลแล้วจะให้ลูกไปหางานทำเลยไงจะเอาเก่งขนาดเอาแบบ
อ๋อ
เร่งอ่านเร่งเขียนโอ้โหอะไรประมาณนั้น เรียนพิเศษอะไรต่างๆนานา
ครับ
ทั้งที่เขายังตัวเล็กยังอยากเล่นอยู่
อ๋อ
แล้วเขาก็ไปเรียนพิเศษไม่มีเวลาเป็นเด็กเลย
ไม่มีเวลาเป็นเด็ก <laughs> เออ
ทุกวันไม่มีเวลาเป็นเด็กเลยต้ องอ่านต้องเขียนต้องทำ
เออ
เรียนพิเศษ
ครับ
คือตอนนี้เขาทำวิจัยนะอาจารย์
อืม
ทำวิจัยว่าเด็กไม่ใช้ความเป็นเด็กเลย
อืม
ก็เลยไปใช้ในช่วงอุดมศึกษา ไปเล่นทอยกอง <laughs> ไปเล่นอะไร
<laughs> อ๋อ
ไปเล่นตอนโตเพราะว่าตอนเล็กๆเขาไม่มีโอกาสได้
ไม่มีโอกาสเป็นเด็ก
ไม่ได้เล่นเลย
ก็แสดงว่า จุดมุ่งหมายของการศึกษาในระดับอนุบาลเนี่ยไม่ใช่เรื่องการอ่านการเขียนการวิชาการหนัก
ครับผม ครับผม
จะต้องให้เด็กเนี่ย
เขามีความเป็นเด็กใช้ความเป็นเด็ก
มันมีความเป็นเด็ก ในฐานะนักวิชาการนะดร.วัฒนาครับ โดยหลักการก่อนนะจุดมุ่งหมายการศึกษาประชาบาลเนี่ยมันต้องมีจุดมุ่งหมายเฉพาะมันใช่ไหม ยังไงครับ
คือการศึกษา ระดับปฐมวัยนะก็คือการศึกษาก่อนที่จะเรียนรู้ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับ ฮะ
ก็เป็นการเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อม
อืม
ในการเตรียมความพร้อมของเด็กอนุบาลเนี่ยก็เตรียมตั้งแต่เรื่องของร่างกาย สังคม อารมณ์ จิตใจ สติปัญญา
ครับ
ถามว่าในหลักการปรัชญาแนวคิดของเจริญสอนวิทยาที่พูดถึงการไม่เร่งอ่าน ไม่เร่งอ่าน ไม่เร่งเขียนเนี่ยไม่เร่งอ่านเขียนเนี่ย
เขียน ครับ
ไม่ใช่ปฏิเสธเรื่องการอ่านการเขียน
อันนี้ชัดเจนเราไม่ได้ปฏิเสธ
แต่ ไม่ปฏิเสธ แต่เพียงแต่ว่าทุกอย่างต้องทำบนพื้นฐานของความพร้อม
เรื่องการ อืม
ทุกอย่างถ้าทำแล้วเด็กมีความสุข ทำได้ มีความสุขเนี่ย สิ่งเหล่านั้นก็จะไม่เป็นเรื่องที่ทำแล้วเกิดความอึดอัดคับข้องใจ
อืม
เด็กๆเนี่ยกระหายกระตือรือร้นกับการเรียนรู้อยู่แล้วนะคะ
อืม
กล้ามเนื้อมือสายตาเนี่ยเขาพร้อมที่จะหยิบจับ การอ่านการเขียนของเด็กอนุบาลเนี่ยก็เป็นในรูปแบบของกิจกรรมและการเล่น ซึ่งการเตรียมความพร้อมสอนโดยใช้กิจกรรมตามที่หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2546 กำหนดไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถพัฒนาเรื่องของทักษะการเรียนรู้เบื้องต้น
อืม
เหมาะสมกับวัย ซึ่งไม่ได้ว่า จับเด็กมานั่งอ่านนั่งเขียนกอไก่ภาษาอังกฤษบวกเลข คณิตศาสตร์ลบเลขบวกเลขไม่ใช่ก็ต้องผ่านไปจากกิจกรรม
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเด็กก็ต้องเรียนรู้ว่าสังคมของการเรียนรู้ที่เขาเพิ่งออกจากครอบครัวเนี่ยตรงนี้ต่างหากที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีทักษะ การคิดบวกกับเรื่องของการเรียนคนเนี่ยจะเรียนเก่งเนี่ยไม่ยาก เพียงแต่ว่าทำยังไงให้ลูกเราเนี่ยเห็นความสำคัญและยอมรับว่าการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
อืม
ถ้าเรายอมรับว่าการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเนี่ยเราก็จะยินดีต้อนรับการศึกษาเนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราโดยที่ไม่ต้องคำนึงว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ครูสอนตามเวลาทำการ ทุกเวลาของชีวิตเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการศึกษา
ต้น
ลูกก็จะเรียนอย่างมีความสุขถ้าเริ่มต้นไม่บีบคั้น
อ่า
แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการบังคับ
อืม
ลูกก็จะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่ยัดเยียดให้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตัวเองปฏิเสธสุดขั้ว
อืม
เพราะการเรียนในระดับอนุบาลเนี่ยก็เลยต้องจำเป็นที่ครูที่เข้าใจก็จะรู้ว่าถ้าเรา ฝึกเด็กให้เด็กเรียนรู้ที่อยู่กับเพื่อนเรียนรู้ที่จะทำกิจกรรมฟังรู้เรื่องพูดได้ปฏิบัติตามคำสั่งได้แสดงความเห็นอย่างเด็กอนุบาลได้
อ๋อต้องแสดงความเห็นในระดับอนุบาล
เด็กอนุบาลเด็กก็จะบอกความต้องการของตัวเองตอบรับตอบปฏิเสธอยู่ร่วมกับคุณครูกับเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะสื่อสาร
อ๋ออืม อืม อืม
คุยกันรู้เรื่องเพราะว่าหลายคนที่มาจากครอบครัวซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่เดาภาษาลูกเก่ง บางทีลูกหันซ้ายเนี่ยคุณพ่อแม่แทบจะเดารู้ถ้าอาการอย่างเงี้ยลูกต้องการอะไรจนลูกเลยลืมนึกไปว่าภาษามันมีทั้งวัจนภาษากับอวัจนภาษา
อ๋อ อ๋อ ขยายความครับ
คือวัจนภาษาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่
ภาษา